สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Winamp กันนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเราต้องมีไฟล์ตัวโปรแกรมก่อนนะคะ โดยเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.winamp.com นะคะ ค่ะ เข้ามาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เว็บไซต์ของ winamp.com ค่ะ เราเลื่อนลงมาเราจะเจอดาวน์โหลด Winamp นะคะ ก็จะมี 2 ระบบปฏิบัติการด้วยกันนะคะ ก็คือของ Windows แล้วก็ iOS นะคะ ของเราเป็น Windows ค่ะ ค่ะ ก็จะมาหน้านี้นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เราจะเจอลิงก์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวนี้จะสำหรับ Windows นะคะ เวอร์ชัน5.66 นะคะ เราเลือกลิงก์ตัวแรกเลยค่ะ ค่ะ เข้ามาก็จะเจอตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ ของทางเราได้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้ออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำการติดตั้งกันเลยค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ Run ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นภาษาของตัวเมนูนะคะ เราสามารถเลือกได้หลายภาษานะคะ เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ก็จะมาถึงหน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นตัว Welcome to the Winamp Install นะคะ ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่การติดตั้งโปรแกรม Winamp ค่ะ เรากด Next ได้เลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเงื่อนไขของโปรแกรม Winamp นะคะ เยอะแยะมากมาย ค่ะ ตัวนี้นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นบอกระยะเวลาบอกเวลาของการอัปเดตโปรแกรมตัวนี้นะคะ ก็คือเดือนสิงหา วันที่ 9 2013 นะคะ เรากด agree ไปเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราต้องการติดตั้งนะคะ เราต้องการติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ไหนนะคะ ก็จะมีเราสามารถติดตั้งไว้ได้ทั้งไดรฟ์ C และไดรฟ์ D นะคะ แต่ในที่นี้เราจะติดตั้งไว้ที่ Program Files ไดรฟ์ C นะคะ ค่ะ Next ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ Component นะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะทำการติดตั้งตัวไหนบ้างคะ ตัวไหนบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือก เราไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้นะคะ เขาติ๊กมาให้เราแล้ว เราก็กด next ได้เลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้ create เราต้องการ create ตัวโปรแกรมไปไว้ตรงไหนบ้างคะ ตัวนี้ก็จะมี start menu คลิก Len all คลิก Len icon นะคะแล้วก็ desktop icon นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ install ค่ะ รอสักครู่ค่ะ อาจจะใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับเครื่องนะคะ บางเครื่องก็อาจจะเร็ว บางเครื่องก็อาจจะช้านะคะ แล้วแต่เครื่องเลย รอสักครู่ค่ะ ถึงหน้านี้แล้วนะคะ มันจะถามว่าเราต้องการให้ตัวโปรแกรมรันขึ้นมาเลยหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เรากด finish ค่ะ ต่อไปก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะคะ เป็นรูปแบบของหน้าตาของ winamp นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบกันเลยนะคะ ทางเราจะเลือกของตัวสุดท้ายนะคะ กด next ค่ะ ตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ กด finish ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้น
Winamp. It really whips the llama's ass.
ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของ winamp นะคะ เข้ามาถึงหน้านี้แล้ว ตัวนี้เราสามารถกดกากบาทออกได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของ winamp นะคะ เมื่อเข้ามาถึงแล้วก็จะมีเสียงเทส เสียงตัวโปรแกรมนะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ ที่ได้ยินกัน ตัวนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือหน้าตาของ winamp นะคะ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ เราก็สามารถกดกากบาทออกได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรายชื่อเพลงต่างๆ ที่เราเลือกเข้ามานะคะ ค่ะ เราสามารถย่อหรือว่าขยายให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ
ค่ะ เมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรม Winamp สำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเข้าใช้งานโปรแกรม Winamp ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมค่ะ ค่ะ เมื่อเราต้องการเพิ่มเพลงเข้าไปในโปรแกรมนะคะ ให้คลิกที่เครื่องหมาย add ค่ะ ตัวนี้จะมีคำว่า add file add folder แล้วก็ add URL นะคะ ให้เราลองเลือกคำว่า add file ดูค่ะ add file ตัวนี้จะเลือกเพลงเพลงเดียวหรือไฟล์ไฟล์เดียวเข้ามาในโปรแกรมนะคะ ส่วนคำว่า add folder ก็คือเลือกมาทั้งอัลบั้มหรือว่าทั้งโฟลเดอร์นะคะ ค่ะ ก็จะได้เพลงมาทั้งหมดแบบนี้ ส่วนคำว่า add URL ตัวนี้คือจะเป็นเว็บออนไลน์ add ออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราจะมาลองเล่นเพลงกันนะคะ ค่ะ เราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เริ่มจากปุ่ม Next ตัวนี้คือเล่นเพลงถัดไปนะคะ ส่วนปุ่มนี้คือหยุดเล่นชั่วคราว ส่วนปุ่มนี้คือหยุดเล่นทั้งเพลงนะคะ ส่วนเพลงตัวนี้คือเริ่มเล่นเพลงนะคะ ปุ่มตัวนี้คือเล่นเพลงก่อนหน้านะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเปลี่ยน skin ของ Winamp กันนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเพื่ออะไร เปลี่ยนเพื่อที่แบบว่าเราเล่นเราจะได้ผ่อนคลายไปด้วย ไม่ต้องเป็นสีดำกลมกึกอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลือกคำว่า skin นะคะ แล้วก็ไปที่ skin เลือกเลยค่ะ skin คลาสสิก ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถกดออกได้ในฟังก์ชันที่เราไม่ต้องการค่ะ อันนี้จะเป็นการปรับเอฟเฟกต์เสียง สูงต่ำอะไรเราปรับให้พอเหมาะที่เราต้องการฟังเลย อันนี้ก็เป็นปรับความดังของเสียง เราแบบว่ายังไม่ต้องการ skin ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ได้เป็นไปที่ skin เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ skin Winamp Modern ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ สามารถปรับได้ รีเพลงให้เร็วๆก็ได้ค่ะ เสียงปรับเสียงดังเบา ตัวนี้เป็นปรับ mix ปรับเลยค่ะ เราต้องการแบบไหน ต้องการเล่นแบบไหน เราก็ปรับตามใจชอบของเราเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะปรับไปเก็บไม่ใช้เหมือนเดิมอีกอ่ะ คลิกเลือกเลยค่ะ ไปที่ skin เหมือนเดิม แล้วก็เลือกเบนโตะค่ะ ก็จะได้ skin แบบเดิม ค่ะ สำหรับเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ